ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review ทุกคน วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกถึง Nissan Terra รุ่นปี 2025 SUV ขนาดกลางที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งห้องโดยสารกว้างขวาง และสมรรถนะที่ไว้วางใจได้ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหารถครอบครัว หรือรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง Nissan Terra 2025 อาจเป็นคำตอบที่คุณตามมาหาอยู่มาเริ่มกันเลยกับรีวิวแบบละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก ภายในห้องโดยสารสมรรถนะไปจนถึงราคาและความคุ้มค่า ดีไซน์ภายนอก Nissan Terra 2025 โดดเด่นด้วยความแข็งแกร่งและสไตล์ที่ชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มความดุดันและโดดเด่นบนท้องถนน ขนาบข้างด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวทันสมัยพร้อมฟังก์ชันปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ เพื่อความปลอดภัยยามค่ำคืน ด้านข้างของตัวรถเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงท้ายรถ เพิ่มความสปอร์ตและความแข็งแกร่ง ซุ้มล้อขนาดใหญ่รับกับล้ออลลอยขนาด 18-20 นิ้วยางออฟโรดรองรับการใช้งานทุกเส้นทาง มือจับประตูและกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ บางรุ่นมีโครเมียมตกแต่ง พร้อมไฟเลี้ยวในกระจก ด้านท้ายของรถดีไซน์เรียบแต่ทรงพลัง ไฟท้าย LED ดีไซน์เฉียบเข้ากับด้านหน้าอย่างลงตัวมีสปอยเลอร์หลังเพิ่มลุคสปอร์ต พร้อมกันชนท้ายแข็งแรงมีแผ่นกันกระแทกสำหรับลุยทางวิบาก และยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องมองหลังติดตั้งเป็นมาตรฐาน ภายในห้องโดยสาร ภายในของ Terra 2025 กว้างขวางและออกแบบอย่างพิถีพิถัน พรีเมียมและใช้งานได้จริงพื้นผิววัสดุนุ่มหนังแท้ตกแต่งในรุ่นบนพร้อมแถบตกแต่งลายไม้หรือโลหะให้ความรู้สึกหรูหรา แดชบอร์ดทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลาง ที่เอียงเล็กน้อยเข้าหาผู้ขับเพื่อความสะดวก รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อม GPS Bluetooth และ USB หอลายจุด หน้าปัดผสมผสานระหว่างเข็มแบบอนาล็อกกับจอสีดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ อัตราสิ้นเปลืองและแจ้งเตือนความปลอดภัยฟีเจอร์ความปลอดภัยหลากหลายได้แก่เตือนออกนอกเลน จุดบอด การชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินรุ่นบอลมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา ที่นั่งรองรับได้ 7 คนแบบ 3 แถวแถว 2 กว้างขวาง นั่งสบายส่วนแถว 3 เหมาะสำหรับเด็กหรือการเดินทางระยะสั้น เบาะนั่งรองรับดีบางรุ่นมีฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศ ผู้โดยสารด้านหลังมีช่องแอร์ USB และที่วางแก้ว พื้นที่เก็บสัมภาระก็ยอดเยี่ยมเมื่อกางเบาะครบทุกแถวก็ยังมีพื้นที่เหลือพอสำหรับของทั่วไป หากพับเบาะแถว 3 หรือแถว 2 จะได้พื้นที่เพิ่มมากเหมาะสำหรับอุปกรณ์แคมป์หรือกีฬา รุ่นบอลมีประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวก สมรรถนะการขับขี่ Nissan Terra 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเทอร์โบ 4 สูบ หรือ 3.5 ลิตร V6 ขึ้นอยู่กับตลาดรุ่น 2.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 190-200 แรงม้า ประหยัดน้ำมันดีเหมาะสำหรับใช้งานประจำวัน ส่วนรุ่น V6 3.5 ลิตร ให้กำลังเกือบ 275 แรงม้า เหมาะกับงานลากจูงหรือขับขี่ออฟโรด เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลบางรุ่นยังมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้เลือกระบบขับเคลื่อนมีทั้งล้อหลังและ 4 ล้อ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเลือกโหมดได้ทั้ง Eco Normal และ Off-Road ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone หลังแบบ Multi-Link ให้ความสมดุลระหว่างความสบายและการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำ เหมาะทั้งขับทางไกลและลุยทางวิบาก อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 10-12 กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับ SUV ขนาดนี้ ราคาและความคุ้มค่า Nissan Terra 2025 ตั้งราคามาอย่างแข่งขันได้โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 35,000 ดอลลาร์ ประมาณ 1.2 ล้านบาท สำหรับรุ่นพื้นฐานและไต่ขึ้นไปที่ประมาณ 42,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นกลางที่มีเบาะหนังฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงและจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมเครื่อง V6 ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อซันรูฟแบบพาโนรามาเครื่องเสียงพรีเมียมและระบบช่วยขับครบชุดราคาจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ดอลลาร์ ประมาณ 1.7 ล้านบาท เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner Ford Everest หรือ Mitsubishi Pajero Sport Nissan Terra มีจุดแข็งที่ภายในกว้างขวางเทคโนโลยีล้ำสมัยและขับขี่นุ่มนวลไม่แพ้ใคร ขีดขีดขีด สรุป Nissan Terra 2025 คือ SUV ขนาดกลางที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สวยงาม ความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ในราคาที่สมเหตุสมผลเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวหรือผู้ที่ชอบการผจญภัย หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง SR Car Review และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ ไมยมก แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ Nissan Terra ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเราอยากฟังจากคุณ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า